ตำบักหุ่งแซ่บว่ะ นัวเนาะแม่เนาะ ตำบักหุ่งนัวโนงดี
โอ้ย บ่ลงผู้ใดเด้อ เด้อแม่เด้อ
เจ้าเริ่มลูกหนูแมงวันเริ่มมานี่แล้วเด้อ
ก็เชิญเลยพุ่นแล้วเว้ย ลาบปลาดุก ส้มตำเนาะ อยากกินแน่เนาะ
แม่ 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 ไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่นะคะ แห้งค่ะ
เขาปลูกแค่ข้างถุง คุณ
แซ่บบ่ ข้าวเช้าเด้อพี่น้อง ไปเฮ็ดงานมา ทันได้กินฮอดข้าวเช้า ข้าวเช้าๆ กับข้าวเที่ยงรวมใส่กันโลด
เยี่ยมเลยอยู่
ลาบปลาดุก